สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ชื่อแซมนะครับ เป็น ปกติแล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะครับ แล้วก็มีบริษัทเล็กๆนะครับทำเกี่ยวกับ consultant นะครับ วันนี้ นั่งทำงานอยู่ฝนตกแล้วก็หยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน ก็เลยอยากจะมารีวิวและแบ่งปันนะครับ ในเรื่องของ ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าเงินสี่ด้าน หนังสือเล่มนี้เชื่อว่าหลายๆท่านคงเคยอ่านแล้วแต่บางคนก็ ไม่รู้จักว่าจะไม่รู้จะเอาไปนำใช้ยังไงนะจริงๆหนังสือเล่มนี้ผม ได้อ่านนานแล้วตั้งแต่สมัยอยู่ที่อเมริกาแล้วนะครับ แล้วก็ได้เขาเรียกว่าอะไรได้เปิดโลกทัศน์ อีกมุมหนึ่งนะครับอีกโลกอีกใบหนึ่งนะที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ที่ในโรงเรียนไม่เคยสอนเรานะครับ หนังสือเล่มนี้เขียนโดย คุณโรเบิร์ตนะโรเบิร์ตคิโยซากินะครับเป็น กูรูทางด้าน อสังหาริมทรัพย์นะลองไปหาอ่านดู ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับกับหนังสือเล่มนี้นะครับ แต่เพียงแต่ว่า นั่งทำเรื่องภาษีต้นปีเนาะก็ทำเรื่องภาษีเพื่อที่จะไปยื่นนะครับ ก็เลย ว่างๆเลยได้หยิบหนังสือเล่มนี้มาเลยก็อยากจะมาแบ่งปันสำหรับ บางท่านนะครับที่ยังไม่ได้อ่านนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ว่าหนังสือเล่มเนี้ยสรุปว่ามันเป็นยังไงนะครับ เงินสี่ด้านคืออะไรเมื่อเคยเห็นแต่เงิน2ด้านนะครับด้านหน้ากับด้านหลังนะครับงั้นมาดูว่าเงินสี่ด้านมันคือในเรื่องของวิธีการหาเงินของคนบนโลกใบนี้นะครับว่าไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอ่ะมันจะถูกแบ่งออกมาเป็น4กลุ่มนะครับมันเป็น4กลุ่มแล้วก็2ฝั่งนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับว่า แต่ละอาชีพนะครับแต่ละ การทำงานวิธีหาเงินนะของคนบนโลกใบนี้มันมาจากทางไหนบ้างนะครับ ต้องออกตัวก่อนว่าผมก็ไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จอะไรมากมายนะครับไม่ได้ร่ำรวยจนล้นฟ้าอะไรนะครับแต่หนังสือเล่มนี้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตผมมากนะเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับทำให้ผมได้เห็นอีกมุมหนึ่งนะที่ผมไม่เคยเห็นที่ในโรงเรียนไม่เคยสอนผมนะครับเรียกว่า ลองไปหาอ่านดูครับเงินสี่ด้านนะครับ <coughs> เขาแบ่งเรื่องของวิธีการหาเงินของคนบนโลกใบนี้นะแบ่งออกเป็น4กลุ่มนะครับ4กลุ่มเป็น2ฝั่งนะครับ ขออนุญาตทานกาแฟก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวง่วงเดี๋ยว พูดไปเดี๋ยวหลับนะครับ ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำแต่อยากจะมารีวิวเรื่องนี้ก่อนนะครับเป็น2ฝั่งนะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็เรียกว่าฝั่ง active income active income คือใครอ่ะ คือใครก็ตามอ่ะที่คุณ ยังวิ่งหาเงินอยู่อ่ะ โดยที่เราเอาตัวเรา เอาศักยภาพของเรา เอาความรู้ความสามารถของเราไปแลกเงิน คือหยุดไม่ได้อะ หยุดคือ ค่าใช้จ่ายคือแบบทับถมคุณมาเลยอะคือหยุดทำงานไม่ได้ เอาง่ายๆ หยุดรายได้ก็หยุดไปด้วย อันนี้คือในฝั่งแรกนะเขาเรียกว่าฝั่ง active income ในส่วนของ active income กลุ่มแรกเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่ม E นะครับ employee employee คือใครอะ employee คือใครก็ตามที่ทำงานต้นเดือน แล้วก็ไปรับเงินปลายเดือน รายได้ของคุณมาในรูปแบบของเงินเดือน นั่นคือ employee employee เนี่ยมันจะมีอยู่2แบบด้วยกันนะสองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือคนกลุ่มนี้ครับที่ใช้ความสามารถนะความสามารถอย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะที่เห็นกันอยู่นะครับ เช่นข้าราชการนะครับ ตอนที่คุณ ยังหนุ่มอยู่นะครับเรียนหนังสือนะครับพออายุ 60 ปีไปแล้วปุ๊บเขาเรียกว่าเกษียณ นะครับเขาเรียกให้แบบ งดงามนะครับเขาเรียกว่าเกษียณแต่จริงๆแล้วคือคุณ ไม่สามารถที่จะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่องค์กร ต้องการคนรุ่นใหม่ๆขึ้นมาแทนนะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงใช้คำว่าเกษียณ คำว่าเกษียณตรงนี้ถ้าเป็นข้าราชการก็ดีไปครับคือคุณอาจจะมีเงินเกษียณที่คุณได้สะสมมาอย่างเงินอะไรต่างๆที่เป็นเงินสมทบอะไรต่างๆนะครับหรือนะครับ แล้วถ้าเป็น คนที่ทำงานฟรีแลนซ์ล่ะ หรือคนที่ไม่ได้เป็นข้าราชการล่ะ นะพอคือคนกลุ่มนี้บางทีก็ถ้าไม่ได้วางแผนการเงินจริงๆนะครับผมว่า ก็ เอาการเหมือนกันนะเกษียณไม่ได้เหมือนกันนะทำงานไปเรื่อยๆก็มีนะครับบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรคือเกษียณนะก็เห็นเขาก็ทำกัน60 ปี 70 ปีก็ยังทำงานกันอยู่เลยนะเพราะหยุดไม่ได้ครับเพราะหยุดรายได้ก็หยุดไปด้วยนะ คนกลุ่มนี้ก็เหมือนการทำงานของเขาก็เหมือนกับขั้นบันไดครับเห็นไหมเวลาที่ อยากได้เงินเดือนเพิ่มอยากได้ตำแหน่งเพิ่มก็ไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือไปเรียนเพิ่มเพื่อที่จะอัพรายได้ตัวเองขึ้นมานะครับอัพรายได้ของตัวเองขึ้นมาแต่รู้ไหมครับว่าไอ้ตัวขั้นบันไดตัวเนี้ยหรือเหมือนกับเรากำลังนั่งเก้าอี้แน่นอนว่าคนที่อยู่ข้างล่างเราอ่ะ เขาก็พร้อมที่จะดึงเราลงอยู่ตลอดเวลา เราก็ต้องเหยียบเขาลงครับเพราะไม่งั้นถ้าเขาขึ้นมาเราก็ไม่มีที่ยืนใช่ไหมคนที่อยู่สูงกว่าเราทำไง เก้าอี้ที่อยู่สูงกว่าเราเราก็เลื่อยเก้าอี้นะถ้าเขาไม่ลงมา ก็เราก็ไม่ได้ขึ้น นะองค์กรมันก็กลายเป็นเหมือนกับพีระมิดนะครับเพราะมันมีหัวอยู่แค่คนเดียว นะครับเพราะมีหัวอยู่แค่คนเดียวปุ๊บถ้าคนข้างบน ไม่เป็นอะไรไปไอเราก็ไม่ได้ขึ้น ใช่ครับหรือถ้าเราไม่เป็นอะไรไปไอคนข้างล่างก็ขึ้นมาไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่า องค์กรที่อยู่ในส่วนของ ฝั่งซ้ายที่เรียกว่า active income นะครับส่วนคนอีกกลุ่มหนึ่งในฝั่ง active income นะจริงๆถ้าจะอธิบายจริงๆอ่ะ มันยาวมากนะครับแต่ผมให้มองแค่เห็นภาพว่า active income คืออะไร passive income คืออะไรนะครับ ส่วนกลุ่มต่อมาเนี่ยก็คือเรียกว่า self employee self employee คือใครครับก็คือคนที่เขาเรียกว่าเอาตัวเราเนี่ยเอาศักยภาพของเราเนี่ยไปแลกกับเงิน อย่างเช่นคนหน้าตาดีๆอะไรเงี้ยครับก็ ไปเปิดไปเขาเรียกว่าอะไรเป็น อาชีพอย่างเป็นดารานักแสดงแล้วกันนะครับถามว่าวันนี้ยังหนุ่มยังสาวโอ้ค่าตัวเยอะนะครับอย่างปัจจุบันเนี่ยดาราไทยที่แบบ top เนี่ย นะครับ อีก7 ปี 8 ปีก็หายไปละบางทีก็ เล่นเรื่องเดียวก็จบไปเลยก็มีนั่นเขาเรียกว่าใช้ศักยภาพหรืออาชีพที่เป็น ทันตแพทย์หรือหมออะไรต่างๆเนี่ยหมอผ่าตัดอะไรเงี้ยครับก็เรียกว่าใช้ศักยภาพในการทำงาน หรือวันนี้ถ้าเกิดว่าหมอผ่าตัดเนี่ยเป็นพาร์กินสันนี่ครับ คุณจะกล้าไปผ่าตัดกับเขาไหมนะไปผ่าตัดไส้ติ่งแล้วเอาไส้ออกมาด้วยคงไม่ไหวนะหรือแม้กระทั่งหมอที่ทำเกี่ยวกับทันตแพทย์นะครับ ก็เรียกว่าหมอเขาเรียกว่าใช้ศักยภาพวันนี้ถ้าเขาเป็นพาร์กินสันเนี่ย คุณไปถอนฟันกับเขานะครับถอนหนึ่งอาจจะเอาไปถอนเล่มหนึ่งอาจจะไปแถมให้ทั้งแถบก็ได้นะนี่คืออาชีพที่ให้แค่มองเห็นภาพนะทุกอาชีพดีหมดนะครับผมแค่ให้มองเห็นภาพว่า อาชีพที่ใช้ศักยภาพเนี่ยเป็นยังไงนะในเรื่องของภาษาบางทีผมก็อาจจะแบบปนๆเลยนะอาจจะมีภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยบ้างอาจจะมีภาษาลาวบ้างอะไรเงี้ยปนๆก็อะไรไม่เข้าใจก็ถามข้างล่างนะครับถ้าคำไหนที่ไม่เข้าใจนะครับเสียงยังไม่ recover เลยเพราะได้เพิ่งกลับมาจากเกาหลีแล้วอากาศมันหนาวครับแล้วมาบ้านเราก็เหมือนกับมันช็อกนะครับมันน็อกนะ ก็เลยทำให้อากาศมันเปลี่ยนแล้วยิ่งไปก่อนหน้าที่ผมจะกลับมาบ้านนะผมไปกรุงเทพเนี่ยโอ้แบบฝุ่นละอองที่เขาเรียกว่าอะไรที่มันทำให้คนไม่สบายครับแล้วเราก็ไม่รู้ไงไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสักเท่าไหร่นะครับ <coughs> โอเค นี่คือในส่วนของ self employee เหมือนกับอย่างร้านอาหารเนี่ยครับร้านอาหารถามว่าปิดร้านได้ไหมปิดได้นะแต่รายได้ก็ปิดไปด้วยนะรายได้ก็หยุดไปด้วยเหมือนกับ อย่างคุณหมอเนี่ยครับทำงานที่โรงพยาบาลแล้วก็มาเปิดคลินิกเนี่ยครับก็จะมี ระหว่างกลางก็จะเป็นบ้านนะก็บ้าน คลินิกโรงพยาบาลและคลินิกบ้านโรงพยาบาลคลินิกก็จะเป็นวงจรอย่างเงี้ยครับ ถามว่าหยุดได้ไหมหยุดได้ครับแต่รายได้ก็หยุดไปด้วยนะครับหรือคนกลุ่ม employee อย่างเงี้ยครับถามว่าหยุดนานๆไหมหยุดนานๆได้ครับแต่ว่าพอกลับมาเนี่ยคุณอาจจะไม่มีงานทำก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะเชิญคุณออกก็ได้นะครับในคนกลุ่มนี้นะครับ หรืออย่างร้านอาหารเนี่ยเปิดร้านอาหาร แต่คนกลุ่มนี้เขาเรียกว่า มันจะเจอ uncontrolled factor ครับ uncontrolled factor เขาเรียกว่ามันเป็น ภัยต่างๆที่เราไม่สามารถคาดคะเนได้อะอย่างร้านอาหารอย่างเงี้ยบังเอิญว่าบ้านเราก็แบบมีเสื้อสีนั้นสีนี้ตีกันอยู่หน้าร้านคุณอย่างเงี้ยครับประท้วงอยู่หน้าร้านคุณน่ะถามว่าลูกค้าจะกล้าเข้าร้านคุณไหมแต่คุณยังจ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงานคุณยังจ่ายอยู่เนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มฝั่งซ้ายก็เรียกว่าฝั่ง Active Income นะครับทีนี้มาดูฝั่งขวามือบ้างอุ้ยนะฝั่งเนี้ยหลายคนอยากจะไปครับ ตัวผมเองก็อยากจะไปนะครับแต่กว่าจะผ่านตรงนี้ได้นะอุ้ยเยอะมากครับคุณต้องมีทุนมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับองค์ประกอบหลายๆอย่างคุณต้องสะสมจากเนี่ยก่อนครับแล้วอยู่ดีๆคุณจะโดดมาอย่างนี้ก็นอกจากว่าพ่อแม่คุณเป็นแบบสร้างไว้แล้วอะไรเงี้ยครับสร้างไว้ให้แล้วคือคาบช้อนเงินค้อนทองมาเกิดอะไรเงี้ยก็จะเป็น ก็ไม่ว่ากันนะครับวันนี้บุญวาสนาคนเรามันต่างกันนะครับแต่ก็อย่างว่าแล้วครับคนเราเลือกเกิดไม่ได้นะครับแต่เราก็สามารถที่จะเลือกเป็นได้เนาะนะคนกลุ่ม B นะครับฝั่งขวานี่ก็เรียกว่า passive income นึกภาพออกไหมครับ active คือวิ่งหาเงินแต่ passive เนี่ยก็คือเอาเงินไปต่อเงิน เงินเนี่ยวิ่งหาเราก็คืออาจจะใช้เขาเรียก OPM นะครับก็คือ other people time other people money อะไรเงี้ยก็คือเอาเงินของคนอื่นมาบริหารหรือเอาเวลาของคนอื่น มาใช้ เหมือนเขาบอกว่าวันนี้ถ้าคุณไม่ทำฝันของคุณให้เป็นจริง คุณก็จะถูกจ้าง ให้ไปทำฝันของคนอื่นให้เป็นจริงเนี่ยคมไหมคมไหมนี่ก็คือที่เขาพูดกันนะเนาะบางทีก็คำสวยๆนะครับแต่ผมก็ไม่ได้แบบ เลิศเลอขนาดนั้นนะเนาะอันนี้คือคนกลุ่ม B คนกลุ่ม B เขาก็เรียกว่า business owner ที่เขาใช้ระบบ หรือเป็นเจ้าของเครือข่ายอะไรสักอย่างหรือ ทำ network หรือว่าคุณทำอย่างง่ายๆอย่าง 7-Eleven เนี่ย ซัมก็ยังไม่เคยเห็นเจ้าสัว CP นะเขามาขายขนมจีบซาลาเปาให้เลยเขาไปไหนเขาก็ไปใช้ชีวิตเนี่ยครับเพราะว่าเขาขายระบบขาย system ขาย เขาเรียกว่าอะไรขายลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับอย่าง วอลอย่างพวกMicrosoft อะไรต่างๆพวก Windows พวก อย่างห้างต่างๆใช่ไหม แมคโครโลตัสบิ๊กซีต่างๆพวกนี้ไม่เคยเห็นเจ้าของเขาเลยมีแต่เขาขายหรือแม้กระทั่ง Starbucks เนี่ยอยู่ทุกที่ทั่วโลกเลยยังไม่เคยเห็นเจ้าของเขามาขาย Starbucks ให้กินเลยนะหรือแม้กระทั่งพวก KFC McDonald's อะไรพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าใช้ระบบทำงาน นะใช้ระบบทำงานแทนเขาแล้วก็ใช้เงินของคนอื่นมาลงทุนนะแต่เขาขายอะไรครับขายไอเดียนะไอเดียพวก create พวกไอเดียต่างๆนะครับนี่โจทย์ของเราคือเราจะทำยังไงล่ะเราถึงจะอยู่ตรงนี้ได้แน่นอนครับคุณต้องมีทุนมหาศาล connection คุณต้องใช้เวลาแล้วก็ อีกอย่างก็คือแบบอุ้ยต้องมีเขาเรียกว่าอะไรสำคัญคือรู้อะไรไม่สู้ รู้ใครนะ ไม่สู้กับรู้ใครนะนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะในการที่เราจะไปทำธุรกิจ ในต่างประเทศ หรือจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญที่สุดนะครับนี่ก็คือเป็นโจทย์นะครับ ถ้าใครอยากจะแบบให้เงินวิ่งหาก็เริ่ม create สร้างแบรนด์สร้างอะไรต่างๆ เป็นของตัวเองนะแล้วก็ให้ระบบ run ของเขาเองนะเพราะฉะนั้นเหมือนกับทำยังไงก็ได้ให้ตัวคุณเนี่ยขยายตัวคุณ ให้มีตัวคุณสักพันคนหาเงินให้คุณ เหมือนกับมีคุณทำงานพันชั่วโมงในเวลาเดียวกัน เหมือน7-Eleven เปิดกี่สาขาอุ้ยหลายพันสาขาใช่ไหมครับ ขอแค่ สาขาละบาทนะครับ แล้ว7,000 สาขาก็ 7,000 บาทต่อวินาทีนะครับอันนี้แต่เซเว่นเขาไม่ได้ขายแค่อย่างเดียวนี่เขาโอ้ยสินค้าเขา บางสิ่งบางอย่างไม่เคยเห็นกางเกง ในกระดาษก็ยังมีเลยนะครับบางทีเราไม่คิดว่ามันจะมีในนั้น มันก็ยังมีเลยนะนั่นคือในเรื่องของเขา create บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ ให้ตัวเนี้ย มันหาเงินให้เขานะครับส่วนต่อมานะครับในเรื่องของ investor investor ก็คือ money working for you ก็คือ นักลงทุนนั่นเอง นักลงทุนอย่างเช่น ซื้อทองคำไว้เก็งกำไรซื้อหุ้นอย่างวอร์เรนบัฟเฟตอะไรพวกนี้เขาไม่ใช่ว่าซื้อหุ้นแบบแดงเถือกทั้งกระดานนี้ก็ไม่ใช่นะครับ หรือไม่บางคนก็ซื้อที่ดินอย่าง50 ตารางวาอย่างเงี้ยคิดว่าตัวเองเป็น investor ไม่ใช่นะครับ แต่โอ้ยเขาซื้อกันเป็นหมู่บ้านเป็นภูเขาเลยครับไว้สำหรับลงทุน หรือไว้ซื้อหุ้นก็แบบจำนวนเยอะๆครับเป็นเจ้าพ่อเลยเป็นแบบปลาวาฬนะที่แบบไม่ใช่เป็นเหาปลาวาฬนะพวกนี้ที่แบบเป็นเห็บเป็นเหาปลาวาฬที่คอยแบบตอดเล็กตอดน้อยไม่ใช่นี่เขาเป็นแบบ investor จำนวนใหญ่ๆนะดังนั้นก็คือคุณแบบเงินเหลือกินเหลือเก็บแล้วครับนะก็คือ ถึงจะมาอยู่ตรงนี้ได้ อันนี้คือในเรื่องของเงินสี่ด้านนะพูดไม่เยอะนะขนาดพูดไม่เยอะกี่นาทีแล้วเนี่ยก็หลายนาทีแล้วนะก็ติดตามกันนะครับ ปีเนี้ยนะซัมก็ลองอยากจะทำ channel ที่เป็นของตัวเราเนาะที่มาแบ่งปันเกี่ยวกับความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับอาจจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับต้องบอกก่อนว่า background เนี่ยเราเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบเที่ยวทำเดินทางมาแล้วทั่วโลกนะครับพูดเลยว่าเดินทางทั่วโลก เดี๋ยวจะค่อยๆ ทยอยแบ่งปันนะครับ มีรูปไหนต่อไหมเนี่ย เนี่ยเงิน 4 ด้านรายได้ 4 แบบนะเขาแบ่งปันไว้ได้ดีมากๆ ก็คือฝั่งเนี้ยครับ อย่างเช่นเนี่ยนะครับรับราชการวิสาหกิจลูกจ้างทุกประเภทนะครับถ้าไม่รวยก็หยุดไม่ได้นะครับนอกจากจะถูกหวยนะครับ แล้วก็ธุรกิจส่วนตัว self employee เช่น ร้านค้ารับเหมาการเกษตรบริษัท หรือ ดารานักแสดงอะไรพวกนี้ครับก็อยู่ในส่วนของฝั่งนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของฝั่งขวาก็จะเป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของธุรกิจที่ใช้ระบบทำงานแทน โดยที่เอาเงินของคนอื่นมาลงทุนนะครับหรือก็ใช้แรงใช้เวลาใช้ความสามารถของคนอื่นนะครับเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับก็ขายระบบนะที่สามารถคิด and create ขึ้นมาเองนะรวยแล้วหยุดได้พวกนี้นะครับด้านขวานะก็เรียกว่าเช่นนักลงทุน ซื้อพวกพันธบัตรรัฐบาลซื้ออะไรต่างๆเนี่ยครับเงินฝากซื้อหุ้นอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ เงินสร้างเงินนะครับให้ระบบสร้างเงินแทนนะครับรวยมากหยุดได้นะตั้งแต่ต้องเป็นร้อยล้านขึ้นไปนะไม่ใช่ว่า มีแค่ ลงทุนแค่100 200ก็บอกว่าตัวเองลงทุนนะไม่ใช่นะโอเคจบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับ รูปต่างๆนะครับไม่ได้หวังค้ากำไรนะครับต้องขอบคุณนะครับไม่ได้เอามาเพื่อที่จะละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ได้ตั้งใจที่จะละเมิดลิขสิทธิ์กับรูปภาพต่างๆเห็น ใน Google ก็หยิบมาแบ่งปันนะครับเพื่อเป็นเขาเรียกว่าวิทยาทานด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับก็ฝากติดตามหน่อยนะครับ Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์หน่อยก็ได้นะครับในเรื่องของเงินสี่ด้านนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเอ๊ะเราจะ ไปฝั่งขวาได้ยังไงเราจะหาเงินยังไงแล้วมีวิธีหาเงินยังไงก็ ค่อยถามมาข้างล่างก็ได้ครับถ้ามีอะไรที่สามารถคำตอบได้นะครับก็จะตอบให้นะครับถ้าตอบไม่ได้ก็จะไปถามผู้รู้มาตอบให้นะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ